ก็แค่พูดภาษาไทยตามมันจะยากอะไรวะ เอาจัดมาเลยไอ้ยอง เช้าฟาดผัดฟัก เย็นฟาดฟักผัก เอาหูหมีมาใส่หูหมู เอาหูหมูมาใส่หูหมี หูหมูหูหมี เอาหูหมีมาใส่หูหมู
คุณเดดพูลนี่เก่งจังเลย
แค่นั้นแหละคุณพอง เดี๋ยวมึงเจอคำนี้ กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟัน กินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน เอาล่ะคุณผู้คุณอาจจะเก่ง แต่คุณต้องเจอคำนี้ของผม ไม่ว่าคุณจะหาคำอะไรมาก็ตาม คุณไม่ชนะผมหรอก ผมพูดได้ทุกคำคุณยอง ข่าวด่วนจากละนองและยองยะลาที่จังหวัดละนองและยองยะลา ได้มียักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กพอยักษ์เล็กจะกินข้าวกับผัดฝักแต่ผัดฝักเป็นของยักษ์ใหญ่ละนองและยองยะลา จึงได้ส่งทหารถือปืนไปโบกตึกเพราะปูนโบกตึกที่ทหารถือปืนแบกมา อาเฮียหลีพาอาหลีเฮียไปดูผี และยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี จึงกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟัน จึงพาบริษัทกำจัดจำกัดมหาชน ให้มากำจัดโดยวิธีที่จะทำก็คือชามเขียวคว่ำเช้า ชามขาวคว่ำค่ำและจึงบอกให้พ่อบอกกับแม่ว่าให้พี่ซึ่งเป็นน้องของคุณย่าให้หาปู่ที่เป็นทวดของคุณลุงลูกแม่ยายของอาที่อยู่ละนองยะลองยะลาให้มาช่วยด่วนแต่คุณทำได้นี่คุณโคตรเก่งภาษาไทยเลยนะ หัวเราะแบบนี้แสดงว่าคุณทำได้ใช่ไหม กูลืมตั้งแต่ประโยคแรก